อ่าครับสวัสดีครับทุกคนครับก็เจอกันอีกเหมือนเดิมครับอีกคลิปหนึ่ง วันนี้จะพามาเปลี่ยนสายน้ำมันเบนซินครับของ อ่าเลื่อยยนต์ตัว ห้าพันสอง ครับ
งานได้ปั่นไปหมดแล้วค่ะ
ก็เส้นเก่าก็จะขาด
ไปไปไปมันไถนะ
ใน
ว่าไว้เถอะนะ
ที่ใกล้ๆกับที่จุดที่ออกจากถังมาครับ
ร้องเลย
มันไปขยะห้ามขยะขยะไปเลยเนาะ
นี่ครับก็วิธีการเอาออกก็
เนาะ
กดลงไปครับแล้วก็
แก่แล้ว
ดึงครับดึงจากข้างล่าง
ไม่ต้องว่าเนี่ยหลักแสงอะไรก่อนเนาะ มันหลักของมันงอมัน
ยังหันถึงนั่นถึงนี่เป็นหมื่นหมื่นปลายทั้งหมด
รถใหญ่จะออกทิ้งเป็นกว่าเป็นหมื่นเนาะ
เออ เปลี่ยนจอบเปลี่ยนนั่นนะเขา
รถไถเนี่ยนะ
อืม
จบก่อนก็จะออกกับ ขนาดลอยมันจ้างรถไถลอยอย่างนี้กว่าเลย
อืม
ไหนก็ว่า
แม่น
ต้องลงทุนหนัก
อืม
อันนี้ต้องลงลักหมื่นนะนะ ปีให้กระจังเถอะ
เขาก็บ่ได้อิดหรอก
เออ ลอยสั่งเลยเนาะ
อืม
หมื่นปลายเลยเสียงราคาไถเนี่ยนะ
นะครับก็ขาดตรงนี้ครับ ก็เครื่องนี้ซื้อมาไม่นานนะครับ
แล้วก็
ก็
ตรงมาเตียนให้เราได้
เกิดอาการสตาร์ทไม่ติดครับก็คือถ้ามี
โอ้ ได้ไป
รูรูรั่วครับน้ำมันก็จะไม่ขึ้น
ก็ได้ย่างอยู่เวทเขาเลย
นี่ครับก็ เอาด้านที่ สั้นนะครับสั้นๆลงในถังครับ ก็บางที ไอ ของผมมันมี เหมือนกับเป็น เป็นลายๆอยู่ครับต้อง ซื้อแต่ว่าบางบางที บางรุ่นก็จะไม่มีครับไม่มีสัญลักษณ์บอกครับว่า ตัวไหนด้านไหนครับก็ เอา ด้านสั้นๆนะครับลงในถัง ไอ้ที่ผมซื้อมาจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่ครับ ก็ ถ้าไม่มี อะไรเป็นสัญลักษณ์ก็ เอาด้านที่สั้นกว่าครับลงในถัง นะครับวิธีการใส่ก็ ทำ ก็ตามลายครับตามลายของที่เอาออกครับ ใส่จาก ข้างนอกเข้าไปข้างในครับ นะครับก็ดูจะแน่นกว่าเดิมครับ ก็ ตอนเราออกก็ไม่ต้องระวังอะไรครับ ดันดันให้ออก ก็พอแต่ว่า ตอนเอาใส่ครับของใหม่นะครับต้องต้องระวังหน่อยครับบางทีเดี๋ยวไปกดโดน สายน้ำมันแตกรั่วอีกยุ่งอีกครับ นี่ครับเป็นรูขึ้นด้านบนครับ รูที่เราจะเอาสาย ใส่เข้าไปเพื่อขึ้นไปหาตัวคาบูครับ นี่ครับก็จะมีสายกับไอตัว คันเร่งครับ นี่ครับมีสายน้ำมันกับคันเร่งครับตรงนี้ครับ จุดนี้ก็จะมีอยู่ สองอย่างครับ นี่ครับ การประกอบก็ลักษณะนี้ครับแบบนี้ครับ ก็จะมีน็อตอยู่ด้านละสามตัวครับ ตัวข้างบนตัวนี้ครับที่เห็นชัดๆตรงข้างบนนะครับบนถัง ฝาปิดน้ำมันนะครับก็จะเป็น น็อตเกลียวละเอียดครับตัวนี้ครับ แต่ก็แต่ก็ไม่แน่ครับน็อตบางทีบางยี่ห้อก็อาจจะ น็อตก็จะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่า จุดที่ใส่น็อตก็จะ ลักษณะเดียวกันครับ บางทีก็จะเป็นเกลียวปล่อยแบบเกลียวหยาบครับบางทีก็เกลียวละเอียด ก็แล้วแต่ครับถ้า ตัว ด้านตัวเมียครับเป็น โลหะก็จะเป็นเกลียวละเอียดครับแต่ว่า ถ้าด้านด้านด้านตัวเมียครับเป็นเป็นพลาสติกครับ ก็จะใช้เกลียวเป็นเกลียวปล่อยครับ ก็น็อตล็อกตัว โครงเครื่องครับกับ ไอตัว ด้ามจับถังน้ำมันแล้วก็ถังน้ำมันนะครับก็จะมีอยู่หกตัวครับ นะครับก็ตอนถอดผมไม่ได้ถ่ายให้ดูครับก็จะ มา ทำให้ดูตอนประกอบครับ เพื่อ หลายคนอาจจะยังไม่เคยถอดครับ ก็ถอด ไอตัวฝาครอบครับแล้วก็ ไอชุดดึงสตาร์ทครับออกครับแล้วหลังจากนั้นก็ ถอดน็อต ไอห้าหกตัวเนี่ยครับออก แล้วก็ดึงออกจากกันครับก็ สิ่งที่ต้องระวังนิดหนึ่งก็คือไอตัวคันเร่งอะครับ ต้องปลด ตัวคันเร่งออกจาก ไกเร่งก่อนครับ เดี๋ยวถ้า เราดึงออก เราไม่ได้ปลดออกครับก็จะไอตัวไกเร่งก็จะแตกยุ่งอีกครับ ก็เครื่องตัวนี้ก็ติด ยี่ห้อเป็นไอ้ดีๆครับผมยังไม่เคยใช้ครับตัวนี้ครับ ก็เป็นรูปแบบของ เครื่องเลื่อย ห้าพันสองร้อย แบบทั่วไปครับแบบนี้ครับ ก็ รุ่นน่าจะเป็นรุ่นอยู่ในระดับเดียวกับไอ้ ที่ติดแบรนด์ Honda ครับ แต่ตัวนั้นก็จะเป็นถังน้ำมันก็จะเป็นสีสีแดงครับ ตรงนี้จะเป็นสปริงไอ เป็นสปริงก้นหอยครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น ทั้งตัวกด สปริงก้นหอยครับแล้วก็ เป็นตัว รองโซ่ครับ นี่ครับก็เครื่องซื้อมาใหม่ครับแต่ว่าไม่ ไม่ได้ใช้งานใช้งานน่าจะประมาณครั้งสองครั้งครับแล้วก็ เจ้าของก็บอกว่าสตาร์ทไม่ติดเลยทิ้งทิ้งทิ้งไว้ครับ นี่ครับจะมีรูที่เป็นใส่ตัวคันเร่งครับ นี่ครับตอนถอดแยกออกจากกันก็ให้ ระวังตัวนี้ครับ ก็ด้านนี้จะมีทั้งไอตัว คันเร่งครับแล้วก็ตัวโช้ค ที่เป็นตัวล็อกครับ ตัวล็อกตรงนี้ก็จะทำงานลักษณะ เราต้องกดลงครับเพื่อ ปลดล็อก ไกเร่งครับ ถ้าถ้าเราไม่กดลงครับตัวตัวไกเร่งก็จะ กดไม่ได้ครับก็เป็นลักษณะเหมือนกับ safety ครับ ป้องกันการเร่งแบบไม่ได้ตั้งใจอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็น็อตล็อกตัวครอบไว้ตัว ที่จับครับ ครอบไอตัวคันเร่งครับชุดคันเร่ง นะครับก็ขึ้นมาลักษณะนี้ครับแล้วก็ ใส่เข้าไปครับ ถ้าเราเอาด้าน สั้นๆขึ้นมาครับ ตัวนี้จะ สวมไม่ได้ครับ นะครับก็คงประมาณนี้ครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ